บุญฮิวนี่ต้องเอาไปไหม รู้สึกเสียเวลาไงไม่
ไม่ต้องก็ได้
แล้วจะฮิวยังไง
regroup
ผมเอาลูกเองไป ยังได้เล่นอยู่ลูกเอง
ต่อไปเดินทางจะพันแรงต่อไปวะ
โอเค ตัวอะไรก็ได้ บ้านใหญ่เลยไปเลยไปเลย
มีตู้นี่นะเดี๋ยวจะเผื่อเล่นลงมาข้างล่าง ตัวอะไรวะ
นั่นน่ะสิตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยโอ้โหโอป้าว่ะงานเข้าแล้ว
เปิดตู้
ผมแพ้ทางว่ะ
เอาเข้าตู้หันไปไม่ใช่บ้านเล็ก
ผมอยู่ตู้ อยู่ตู้หันบ้านเล็กผมอะ
งั้น
รอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวผมวิ่งไป
เดี๋ยวผมต้องตันก่อนนะ
เฮ้ย ยังมันออกจากบ้านไปแล้ว
อ๋อมันพังที่จูก่อน
ใช่ใช่ โอ้เจอตัวอะไรไม่เจอเจอโอป้า
อุ้ยปวดกำบังไงครับ ต้องวิ่งมาดูทรงแล้วมันต้องวิ่งมา
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่โอเค อยู่ไหนวะนะ
ข้างล่างวะ เดี๋ยวยังไม่มามันไม่มา
ไม่มาหลุดไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดิเหี้ย
เอาลงไป
เออ รอก่อน
ลงไปเครื่องนะใครปั้นอยู่นะ
เฮีย ปลดมันปลดมันปลดกำบังอะเดี๋ยวประเด็นออกมาปั่นกันก็ได้
เฮ้ย ทำไมออกจากตู้ไรนี่เลยนี่หว่า
เปิร์กมันไง ตู้นี้นะ
ได้ได้ได้
ตู้ขวาตู้ วนมาวนมา
วนไปแล้ววนไปแล้ว ผมรอ อีกฝั่งเลยนะตู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วไง
รอแล้วรอแล้วรออีกฝั่งแล้วเอ้า
อุ้ยเฮีย
เจ็บ รัวๆเลย
แม่งเอ้ยเอา perk เปิดตู้แล้วไว้เฮียแม่งเหมือนรู้ว่าพวกกูจะเล่นอะไรอะ
แขวนแล้วอ่ะ โอ้เจอตัวอะไรไม่เจอนะ
มาวะ
คนหนึ่งลงมาช่วยเลยครับ เปิดตู้ร้องก้ากันหมดเลย
ไปไปข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่ต้องฮิวแม่งไม่ต้องฮิว ไม่ ไม่ต้องฮิว
โอ้เทมอยู่ไหน
ฮิว
ล้มมืออีกแล้ว
เฮ้ยมันไม่รัว
เฮ้ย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 มันชิ่งมันชิ่ง น่าจะมานะ
เข้าตู้ก่อนไปเข้าตู้ก่อนคนหนึ่ง
ว้าย
เข้าแล้ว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 
ยาก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ย โอ้ไม่ทันโทษที
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮียปลดกำบัง ตายยากก็ใช้ไม่ได้ นรก
มันไล่มึงเหรอเจมส์
ไล่ดิรออะไรล่ะ
ไล่หมดไล่หมดไล่หนึ่งคนโดนแขวนหนึ่งคนเนี่ย
เอา ตายแล้ว
โอ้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 รัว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 เอาอยู่เอาอยู่
กำลังไปดึงเพื่อนกำลังไปดึงเพื่อน
เอาอยู่เอาอยู่ <laughs> ตันตู้ <laughs> ตันตู้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไรฟุตนี้
ตันตู้
ทำไม เล่นมันเจออย่างนี้ตลอดเลยวะ
มันมา
บอกแล้วตึงๆไงตันสุดท้ายมักตึงเข้าตู้เข้าตู้
ถอยเข้าตู้เข้าตู้
มันไม่อีกฝั่งนึงเข้าอีกฝั่งนึง
อย่าลืมผมอย่าลืมผม
มาวะ ไม่มา
ไม่มาไม่มา
เอ้ยมา
ยังไม่ได้ใช้แล้ววะตายยากใช้ไปแล้ววะ
จะมีคนช่วยปะ
มีช่วยแล้ว standby รอเลย
เฮ้ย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 
บุญดีกว่า
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวบุญเดี๋ยวบุญให้
หิวก่อนหิวก่อนไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สหิวกู
บุญก่อน
เดี๋ยวกูบุญรถเองปะล่ะ
แบบบุญกันบุญกันบุญกัน
เร็ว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 
ไม่ดีนะไม่ดีบุญดีบุญดีกว่า
เฮ้ยลูกเองเนี่ยมันได้ใช้เพื่อน
เออเพื่อนก็บุญเหมือนกัน
เฮ้ยไปช่วยไปช่วยไปช่วยเร็ว
เอ อ โอ้พอแล้วตันตรงตันตู้เนี่ยไฟไม่ได้ปั่นเนี่ย
เลย
เพื่อนเพื่อนหรือไม่ปั่นนะอีกคนนะ
เออใช่ใช่เพื่อนเพื่อนไม่ได้ปั่น
เพื่อนก็ไม่ได้ปั่น แถมยังเข้าตู้ยังปลดกำบังอีกเหี้ยเอ้ย เหี้ยไม่เป็นแต่ตัวขัดใจยังวะ
ผมดึงผมดึง
เอ็มไปช่วยใช่ปะ
ช่วยแล้วเพื่อนไม่มีอีโก้แน่นอน
มาหิวเลย
อยู่เลยหรือ
หิวเลย
ก็ปั่นสบายใจเชียว
ระบาดบนหัวเราแล้วนะ เฮ้ย
99แล้ว เฮ้ยใครรับมาวะ
เฮ้ย โหดอยู่นะ
อีใครรับมาวันนี้อ่ะโอ้โหแม่99แล้ว
เฟสสองละ
<laughs> ตันตู้
มันเอากูเลยมันเอากูเลย
ตันตู้พาเฟต
ขึ้นไปปั่นข้างบนเนาะ
ได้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 
นะ
โอ้โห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  เรียบร้อย เพื่อนจะเสร็จอยู่แล้วเพื่อนไม่ตามให้ด้วย
ไม่ถืออะไรบ้างในมือไม่ถืออะไรปะเอาระเบิดไป
เปล่าเปล่า
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหยังไม่ปั่นเลย
มันมาไหม
โดนเพื่อนลาก
พร้อมระเบิด
stand by stand by เฮ้ย
เพื่อนปั่นนะไม่มีใครช่วย
เดี๋ยวมาวิ่งมา
ผมกำลังไปอีกฝั่งหนึ่งนะรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
แล้วมี เพื่อนมาดึงแล้วเพื่อนมาดึงแล้ว
เข้าก่อนนะเดี๋ยวจะหมุนอีกรอบ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าตู้เรียบร้อยพร้อม
ออกจากตู้แล้วปาระเบิดเลยนะ
เฮ้ยมันรู้ว่ะ
ไม่รถมาด้วย
ปาระเบิดมันบอด ตาโบ ชุบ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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะไอ้น้อง
ใส่ overcharge มา
อุ้ยแตก
อ้าว ลืมไปหรือเปล่าครับว่ามันตีทีเดียว ใช่ใช่มันใส่ overcharge มา รถอย่างนานอ่ะ
กำลังไปเครื่องที่อ๋อมันเก็บตู้
ปั่นกับเพื่อนอยู่60
ไปช่วยดิเฟสสองแล้วป่ะ
ที่มันมา
มันไปเครื่องมันไปเครื่อง
ไปเดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวไปช่วยเอง
โอ้โหปีบตีปิงนะเมื่อกี้ช็อตนี้ เกินไปเกินไป
มาฮิวกันฮิวกัน
กลับนะมันกลับมันกลับ
เอาเครื่องข้างหน้าเอได้เนี่ยเดี๋ยวเครื่องบนบ้านค่อยปั่นสุดท้ายแล้วกันเพราะมันมีตู้
ได้ได้ได้
ระเบิดได้ใช้ยัง
ใช้ไปแล้ว
มาตรงนี้เลย ถือว่ามันไม่ได้ไล่คนเดิมนะ
มันไปร้านอาหาร
เฮ้ยวิ่งมาแล้วว่ะ
ไม่น่าชมแม่งเลยมันไม่ไล่คนเดิมเฮีย เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยโดน overcharge
จงไม่เห็น จงไม่เห็นกู
แล้วมันเห็นผมไง
ล้มไม้ได้ล้มไม้ได้ล้มไม้ได้ล้มไม่ใช่หมายถึงว่าล้มตรงไม้
อ๋อ ผมก็ล้มไปเลย
เอาเฮ้ยมันใส่นี่มันด้วยกุญแจมือ
คมๆหน่อยคมๆหน่อย
กูจะปั้นเสร็จไปเนี่ย
ผมหมายถึงว่าล้มตรงไม้อะได้ โอ้ยไม้ มันเนียนนะเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นเลย
อืมใช่มันเสีย ผมแตก
ล้มไม้ได้พับแป๊บอะไรวะ
เดี๋ยวมันมาไง ไม่เสร็จเครื่องเนี่ย
เพื่อนก็แอบอย่างเดียวเลยว่า
นี่มันปั้นอยู่นะ เอากูไปเพื่อนเดี๋ยวคนที่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเพื่อนปั่นเราเพื่อนปั่น
แล้วผีมันตีปิงอ่ะปิงน้ำก่อยอ่ะผีตัวนั้น
เพื่อนกำลังปั่นนะ
ไปแล้ว
อ่า มันเป้าแล้วสองเครื่องมันอยู่ใกล้กัน
เออใกล้กัน
ไปปั่นบ้านใหญ่ดีกว่า
เออปั่นบนบ้านใหญ่เลย คราฟระเบิดก่อนแม่งตอนคราฟก็เสือกปลดติดปลดกำบังอีกเหี้ยเออ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ติดกำบัง ตันตู้ทีไรเจอผีตึงๆทุกที
เออแม่งอะไรก็ไม่รู้ทั้งไอตัววาร์ปเข้าตู้เงี้ย ไอตัววาร์ปเข้าตู้
เรียบร้อยเลย เพื่อนแตก
เฮ้ย ยังไม่แตกยังไม่แตก ยังอีกรอบยังไม่เจ็บ เจ็บแล้ว เจ็บก็ยังไม่ตายหรอก
บนบ้านจะเสร็จแล้วนะ เพื่อนขึ้นบ้านด้วย
เอ้ย มันขึ้นมาแน่เลยวะ
ไม่ขึ้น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 เพื่อนฉีกออกมาแล้ว เพื่อนวิ่งวิ่งวนตู้ใหญ่เลย
โอ้
หายผีมา
โห ถ้าตานี้รอดนี่คือแบบ
หายเอ้ย ไม่เสร็จอีกแล้ว
เพื่อนฮิวอยู่บูน
อยู่กับกู
วิ่งวนเถอะ มันกลัวตู้แล้วมันกลัวตู้แล้ว
มันอยู่ไหนนั่นเนี่ย
มันกำลังขึ้นมาบนบ้าน
ปั่นไว้บนบ้านอ่ะปั่นเลยปั่นเลย
ฉีกลงมาแล้ว
อืมโอเวอร์ชาร์จอีกแล้ว
อยู่บูนอยู่บูน
เลยเลยเอาให้เสร็จให้เสร็จ
โอ้ยเหี้ยมันปาขึ้นมา
มันพาขึ้นมา
หลบมุมดีๆดิ
ปันปันปัน
มันมาว่ะมันมามันใหญ่มันใหญ่ แม่งเอ้ยปั่นไม่ได้เหรอ โซนแล้วอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแม่งดักบ้านใหญ่เลย
มันจะได้เห็นนะ
ขึ้นมานะขึ้นมานะ
ถ้ามันจะต่างบ้านใหญ่เนี่ยมันจะได้เห็นนรกเว้ย
ไปไปไปตามตู้บ้านใหญ่
ปฏิบัติการ
มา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 
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่น่ารอด
โอ้ย
ไป ตันตู้ข้างบนได้นะ
ตู้ฝั่งหันบ้านเล็ก
โอ้ยไปเอาคม
โอ้แตก
เหี้ยอะไรไงปั่นเสร็จเลยแล้วกัน
ปั่นเสร็จเลยปั่นเสร็จเลย
มันไม่มี safe zone เลยเว้ย map เนี่ย
จิวว่าน่าจะช่วยนะจิว
มันอุ้มมานั่นอ่ะ
คือปั้นอยู่บ้านใหญ่
เนี่ย จิวกำลังไปช่วย
แล้วดูมันป่าดิ
โอ้อยู่ตรงหน้าเลยนี่ว่าจิวช่วยยากแล้วอ่ะ
ใจเย็นพี่
ไงวะแล้วเครื่องมันอยู่ข้างหลังมันก็ข้างหน้า มันก็ยืนโซนเลย
เอ๊ะไม่ได้หมดหรอก เอาดิสัตว์นี่
มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
รอขึ้นมาแล้ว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 
ขึ้นแล้วพี่
ตันตู้ตันตู้
เอาวะทันวะ
โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ไปเปิดประตูเลยไงล่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
แล้วมันเอากูไว้เพื่อนเอาคนที่ใช่
ไม่มีโนวันนี่กลัวอะไร ประตูอยู่ตรงไหนประเด็น
จิวกำลังเปิดประตูตรงลานประหารลานประหารลานประหาร
โอ้ไม้มันมี พายแล้ว
ไปตันตู้ตันตู้ พี่บ้านเล็ก
เดี๋ยวดิ หิวอยู่ ได้ปะ
กำลังไปบ้านเล็ก
มันบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ตรงเครื่องข้างล่างได้ไหม
ไป ไปมันใหญ่ได้พี่
ตรงเครื่องข้างล่าง
มันอยู่ไกลมากนะ
ตรงเครื่องข้างล่างอ่ะวิ่งออกจากหน้าบ้านเล็กอ่ะแล้วก็วิ่งมาข้างล่างเลยอ่ะ ได้ปะ
เนี่ยแหละ
เออ
เครื่องข้างล่าง
เครื่องนี้แหละ นี่แหละเมื่อ
อ้าว
มัน
กี้แหละ
ตู้เนี้ยนะ
ตู้เมื่อกี้แหละเนี่ย
มึงจะลากผีมาไอ้บ้าเอ้ย
อยู่เลยพี่
ผีไม่มาผีไม่มาผี
มันมามันเห็นเอ้ย
เฮ้ยมันไม่มา
ยังไม่เห็น
มันจะไปเอา
อยู่กับจิ๋วอยู่กับจิ๋วอยู่กับจิ๋ว
ไม่ถ้ามันมาถ้ามันมามันจะมีคนไปเปิดประตูไว้
ไล่เพื่อน
อยู่รามอาหารอยู่รามอาหาร
มันเปิดประตูฮะ จู่อยู่
ขอคราฟระเบิดแป๊บกันเฮียแม่งครับทีไรก็เข้าตู้แม่งทุกที
จิ๋วแตก เปิดตู้เอ้ยเปิดประตูคนนึง
ประตูมันอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ผมไม่บอก
ไอ้เหี้ยแตกเร็วเกินไป
แตกไป
แตกเร็วอ่ะ เปิดเปิดประตูให้หน่อย
ตั้งประตูป่าวะเนี่ย
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
ประตู 99
99 เฟิร์สต้องมาแล้ววะ
มาปะ ไปอยู่
แตก
โอ้โห
ไปเลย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 ออกเลยออกเลย
ยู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 
สวยสวยสวย จิ้ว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 มีโบโล
จิวเล่นได้อยู่จิวเล่นได้อยู่จิวเอ้ยเชี่ยไม้สัตว์
หนึ่งโป๊ะ
แม่งชอบตีปิ่งไงเหี้ย
โอ้จิวไม่มา
ออกเลยออกเลยถ้ามัน
ผีชอบตีปิ่ง
อันนี้นะ
โอ้ยมีมีดนะ
หยิบมีดหยิบมีด จิวหิวอยู่
ออกเลยออกเลยเปลี่ยนอันนี้แล้ว
โอ้มันแขวน
เปิดเลยเปิดเลยแขวนแล้ว
ไปเลยไปเลย เก็บไปเกาหลีเมื่อกี้ เกาหลี
โอเคเราสอง
นะครับ
เท่ากับชนะดิ
ชนะไอ้
อ่าโอเค เจอกัน